เฮ้ยพี่ อะไรวะ ผมมีเรื่องจะเล่าให้ฟังว่ะ เรื่องอะไรของมึงวะ คือผมมีเรื่องความรักอะพี่ ผมปรึกษาเรื่องความรัก คือเรื่องเป็นอย่างงี้นะพี่ Oh yeah It's the right here เหมือนจะเล่านิทานเรื่องรามเกียรติ์ไอตอนสำคัญที่ฉันนั้นเคยเรียน yeah มีทศกัณฐ์และนางสีดา ฉันได้จำได้ดี ความรักของเรานั้นไม่มีค่า เธอยังจำเอาไว้บอกเหมือนฉันเล่านิทานเรื่องรามเกียรติ์ไอตอนสำคัญที่ฉันนั้นเคยเรียน ที่ฉันยังจำได้ดีอยู่แล้ว ชักหนึ่งทีทศกัณฐ์ต้องการน้ำตารู้ว่าความรักมันไม่มีค่า ที่ความรักที่ทศกัณฐ์ให้ไป ทศกัณฐ์ให้นางสีดาแต่มันนั้นไม่มีค่า ฉันได้รู้เอาไว้ตอนนี้ ฉันเสียใจ โยในเรื่องทั้งหมดที่เปลี่ยนแปลงเราใช้ชีวิตที่ไม่คนหลายคนแต่ชีวิตที่ฉันทำได้หมดแต่พอตอนนี้ฉันก็ไม่เคยสนใจหลุดจากชีวิตฉันไม่ได้มันก็เข้าไปฉันก็รู้ตัวดีว่าฉันเพี้ยอะไร yeah ฉันก็รู้ตัวดีว่าฉันทำเพี้ยอะไรผิดเอ้ยพอตอนสุดท้ายที่ฉันเองก็ได้รู้ไว้ ตอนสุดท้ายฉันก็ได้รู้ว่า ทำไมเธอถึงตอบช้าช้า yeah อ๋อทักแชทไปก็ไม่ตอบอ่านไลน์อ่านไลน์ได้แม่งก็ไม่ตอบทักหาข้อความหาเธอแต่เธอว่าตอนในสุดท้ายชีวิตของฉันนี่ก็ไม่รู้แหละว่าฉันจะทำเหี้ยอะไรไปแต่พอตอนนี้เธอก็ไม่เคยสนใจและชีวิตฉันมันก็คงไปเคยเรื่องความรักฉันขอไม่มีใครขอไม่เกี่ยวข้องและขอไม่ยุ่งอะไรด้วยละกันนะฉันจะบอกเหมือนในความรู้สึกเอาไว้เหมือนฉันเล่านิทานเรื่องรามเกียรติ์ในตอนสำคัญที่ฉันนั้นเคยเรียน ที่ฉันยังจำได้ดี Yeah มีทศกัณฐ์กับนางสีดาที่ความรักที่ให้ไป แต่มันไม่มีค่าเลย มีฉากหนึ่งที่ทศกัณฐ์ต้องกลั้นน้ำตา รู้ว่าความที่นางสีดา ใจที่ให้นางสีดา แต่มันเงินไม่มีค่าเลย รู้เอาไว้ว่าเรื่องความรักครั้งนี้ ฉันเสียใจ